สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Minguring Channel กันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Real My Car นั่นเอง ก็จะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์นะคะ ที่เราจะได้ทำการซ่อมรถนั่นเองค่ะ กดเข้าเกมมานะคะ ก็จะขึ้นน่ารักแบบนี้เลยให้เราได้เล่นกันทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินกดไปก่อนนะ 1 2 3 โอเคนะคะ เปิดมากับภาพกราฟิกที่สวยงามแล้วก็เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะคะ นี่ทำออกมาได้ถือว่าค่อนข้างดีกันเลยค่ะ ปุ่มทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็นจอยสติ๊กให้เราได้เดิน แล้วก็จะมีปุ่มวิ่งมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่คือรถที่เราต้องทำการซ่อม และปุ่มไฟฟ้าทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับการใช้กระโดด แล้วก็แถบมุมซ้ายด้านบนนะคะ จะมีค่า status หรือว่าค่า stamina ต่างๆนะ หลอดเขียวก็จะเป็นการบาดเจ็บของเรานะคะ หลอดสีเหลืองจะเป็นการหิวพวกอาหารนะ แล้วก็หลอดสีฟ้าจะเป็นการหิวน้ำนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆก็ต้องดูค่า stamina ของเราที่กำลังลดเรื่อยๆด้วยนะ นี่อันนี้เป็นปุ่มกระโดด เหรียญของเราก็คือตังนะคะ จะมีอยู่เริ่มต้นมา 55 บาท เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปสำรวจภายในบ้านกันนะคะ อันนี้คือบ้านเรา นี่อันนี้คือนมน้ำอาหารนะคะ ที่เราต้องคอยกินประทังชีวิตด้วย เรื่องการหยิบของก็จะยากนิดนึงนะคะ ต้องแบบกดให้ขึ้นปุ่มว่า Open เราก็จะกิน โอเค มีตู้เย็นแต่เราเปิดไม่ได้นะคะ อันนี้คือห้องน้ำโอเค นี่ เดี๋ยวเราสำรวจก่อนนะว่ามีห้องอันไหนมั่ง อันนี้ห้องอะไร อันนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆ ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่ จะเป็นห้องโรงรถของเรานั่นเอง นี่มีพวกอุปกรณ์ต่างๆ ให้เราได้ทำการซ่อมรถด้วยนะคะ ซ่อมตั้งแต่เครื่องยนต์เลย อ่ะ เริ่มต้นไปที่หยิบเครื่องยนต์นะคะ พอหยิบแล้วก็นำไปใส่ที่ตัวหน้ารถได้เลย แต่ว่าต้องกดเข้าไปใกล้นิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเด้งแบบนี้ ต้องให้ปุ่มขึ้นคำว่าพุทนะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่ ใส่เครื่องยนต์แล้วต่อไปก็จะเป็นอะไรดี เอาอะไรดีนะ ล้อก็มี อันนี้ก็มี โอเค เดี๋ยว เอ้ย อันนี้กระโปรงนะ กระโปรงหลังนะคะ ใส่ก่อนได้เลยเพราะว่าข้างหลังไม่น่าจะต้องใส่อะไรแหละ นี่ต้องให้ขึ้นคำว่าพุทนะคะ ถึงจะกดลงไปได้ ต่อไปก็จะเป็น เอาไหนดี อ๋อ นี่แบตเตอรี่ ต้องเลื่อนให้ตรงนะคะ แล้วก็ให้ขึ้นคำว่า take แล้วถึงจะสามารถหยิบได้นะ ชึบ นี่แบตเตอรี่ใส่ลงไปเลย ชึบ เรียบร้อยกับแบตเตอรี่ ตัดมาที่เอาอะไรชิ้นต่อไป แอดมินเอา อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นไฟหน้านะคะ เดี๋ยวพาไปใส่กัน นี่ไฟหน้า อันนี้ก็คือหลุดนะคะ เพราะว่าเราปุ่มยังไม่ขึ้น นี่ต้องแบบว่าเข้าไปในตัวเครื่องกันเลยนะคะ ถึงจะติด นี่ โอเค ชิ้นต่อไป ก็คือไฟหน้าทางด้านซ้ายนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะใส่ผิดใส่ถูก เพราะว่าตัวเกมเขาก็บอกนะ ถือว่าสะดวกมากๆ อันนี้แอดมินใส่ที่ประตูขวากันเลย โอเค ที่ชิ้นต่อไป อุ๊ย เอาจะหยิบ นี่อะไรอะ <laughs> น่าจะเป็นตัวเสริมล้อนะคะ นี่เดี๋ยวลองหาก่อนว่า อันนี้ใส่ตรงไหนนะ นี่มันเป็นแบบตัวเชื่อมล้อรถนะคะ แอดมินไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครที่รู้ก็บอกได้นะคะ นี่กดเข้าไปชึบ โอเค เดี๋ยวใส่ไอ้นี่ให้เสร็จก่อนละกัน แล้วค่อยไปที่ชิ้นส่วนอื่นนะคะ จะได้ไม่ปนกันนะ พวกประตูรถอะไรเงี้ย ใส่ให้ครบก่อน ชึบ ได้แหละ อันนี้น่าจะเป็นกระโปรงหน้านะคะ แต่ว่าเรายังใส่เครื่องยนต์ไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังละกัน เราเอาชิ้นส่วนอื่นก่อน นี่ประตูทางด้านซ้ายเล่นไปเรื่อยๆก็เพลินมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าก็ในตัวเกมจะมีเพลงคลอเรื่อยๆ ให้เราได้ฟินไปด้วยนะกำลังสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แอดมินเลือกไปเห็นว่าค่า status พวกอาหารและก็น้ำของเราอะเริ่มลดเยอะแล้ว แอดมินก็เลยเข้ามากินน้ำในนี้ก่อนนะคะ เมื่อกี้อาหารเรากินไปหมดแล้ว แล้วตู้เย็นก็เปิดไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยไปหาอาหารแล้วกันนะคะ เรารีบซ่อมรถให้เสร็จเพราะว่าตอนนี้ใกล้มืดแล้ว ตัดมากระทางนี้นะคะ แอดมินได้ใส่พวกเครื่องยนต์ครบแล้ว อันนี้ก็เหลือพวกตัวภายในรถนะคะ พวกเบาะ นี่เบาะคนนั่ง เป็นฝั่งคนนั่งนะคะ อันนี้ตอนที่แอดมินเล่นนะคะ แอดมินเพิ่งเลือกไปเห็นปุ่มวิ่งนะ ก็เลยทำการรีบวิ่งเลยค่ะ นี่เบาะเสริมให้เสร็จใกล้แล้วอีกนิดเดียว อันนี้เป็นตัวโครงหน้านะคะ กระจังหน้าหรือเปล่า ชึบ โอเค รีบตัดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดละ เดี๋ยวเราไปหาอาหารไม่ทัน เดี๋ยวจะตายซะก่อนนะ ล้อ รีบใส่ ชึบ ชึบ ตัดเลย นี่ใกล้ละ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะแอดมินก็ไปดูรอบๆก่อนนะว่าขาดเหลืออะไรบ้าง อ๋อยังไม่สุดท้ายเพื่อนๆอันนี้เราลืมอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ นี่ เราต้องมาใส่ให้ครบนะคะ พวกสปอยเลอร์นั่นเองลืมชื่อเฉยเลย นี่ พอใส่ชิ้นอันนี้เสร็จก็ครบแล้วนะคะ ปุ๊บเราก็สามารถที่จะขี่รถได้เลยนี่จะมีให้เลือกเปิดประตูทางด้านคนขับนะคะแล้วกด use นี่แต่ก่อนที่จะเหยียบคันเร่งนะคะจะมีปุ่ม start รถให้เราได้กดกันด้วยนะถือว่าสมจริงมากๆค่ะ นี่แอดมิน กด start รถปุ่มเขียวๆนะคะ นี่มีให้เราได้กดเปิดไฟหน้าเบรกมือนะคะ นี่แอดมินทำการ ลองขี่ดู มันอาจจะมีลื่นๆนิดนึงไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัวเกมหรือว่าเป็นที่รถเรากันแน่นะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถขับขี่ไปไหนก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นแผนที่แบบ Open World นี่แอดมินลองขับก่อนว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติ นี่มีกระท่อมพวกเก็บน่าจะเป็นบ้านเราของจริงนะคะเมื่อกี้น่าจะเป็นที่พวกเก็บลงรถอะไรเงี้ย มีความไหลนิดนึง แต่ตอนนี้ต้องรีบไปหาอาหารกินแล้วค่ะเพราะว่า เริ่มเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวแอดมินลองดูบ้านหลังนี้ก่อนว่ามีอะไรให้เรากินกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือบ้านเราเอง เปิดได้เลย นี่มีน้ำ อาหารกระป๋องนะคะ นี่ประทังชีวิตได้แล้ว ทุกอย่างไม่ว่าจะขับรถนะคะหรือว่ามุมมองนะก็มีความสมจริงแต่ว่าไม่สามารถนอนหลับเพื่อไปวันที่2ได้นะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วพอเราทำเสร็จนะคะมันก็ไม่ได้มี quest อะไรให้เราได้ทำหรือว่าไปไหนนะแอดมินก็เลยแบบว่า เลยขี่รถนะคะไปท่องแบบพวกสถานที่ต่างๆดูว่ามีอะไรให้เราได้ทำต่อ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะคะว่ามีบ้านหลายหลังอยู่แต่แอดมินจะลองพาไปดูนะว่าทำอะไรได้มั่ง นี่ไงบ้านหลังนี้ เพื่อมีพวกอาหารให้เราได้แบบกินประทังชีวิตได้นะคะ โอเค ถอยหลังก่อน ก่อนลงก็อย่าลืมที่จะปิดกุญแจปิดรถด้วยนะคะ ไม่งั้นรถก็จะสตาร์ทอยู่ตรงนั้น นี่ บ้านนี้เปิดได้ นี่มีน้ำมีอาหารให้เราพร้อมด้วย แต่คนไม่มีเลยนะคะ แผนที่ก็ไม่มีให้เราด้วยอะ่ะ น่าจะข้อเสียน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะกดยากนิดนึงไม่มีเขาเรียกว่าอะไรจุด mark นะคะให้เราได้แบบกดได้ง่ายเลย เปิดมาก็ไม่มีอะไรนะคะ ว่างเปล่า พอจะมีพวกน้ำอาหารกระป๋องอยู่บ้างให้เราได้ทำการสำรวจแล้วก็กินกันนะคะ พอกินเสร็จเราก็ไปที่บ้านหลังต่อไปเลยดีกว่า แอดมินก็ไปสำรวจบ้านอื่นมาแล้วนะคะ แต่ไม่สามารถเปิดได้เลยสักหลังนะ แอดมินก็เลยขี่กลับมาที่บ้านของตัวเองค่ะ ก็เลยว่าจะเอามอเตอร์ไซค์นะคะ ไปขี่ตระเวนดูรอบๆอีกทีหนึ่งโอเค อันนี้ save เกมได้ด้วยนะคะ พอแอดมินกลับมาดูนึกว่าจะแบบว่า spawn พวกอาหารใหม่ก็ไม่มีนะ แล้วดูดีค่าอาหารของแอดมินเหลือแค่ 7%เองค่ะ ต้องรีบละเหมือนจะเห็นพวกร้านสะดวกซื้ออยู่แถวนี้แล้วก็ปั๊มน้ำมันอยู่นะ เดี๋ยวพอพาไปสำรวจค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แอดมินขี่รถมอเตอร์ไซค์ให้เพื่อนๆดูนะ ก็จะมีแค่มุมมองเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วย นู่นไงนู่นไงเห็นละปั๊มน้ำมัน ข้างในน่าจะเป็นพวกร้านสะดวกซื้อนะคะ ให้เราได้แบบหาอาหารกินได้อยู่ <laughs> ก็ถ้าเป็นเกมแนวนี้ก็ปกตินะคะ มันจะมีบั๊กต่างๆ ให้เราได้เจอกันอีกด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปสำรวจกันนะ นี่เจออาหารกระป๋อง3กระป๋องกันเลย กินนะคะ เพราะว่าแอดมินใกล้ละใกล้จะเดทแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าพอเวลาเดทแล้วจะเป็นยังไงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำแต่กดอะไรไม่ได้เลย เนี่ยอาหารนี้ก็กดไม่ได้ขนมอะไรเนี่ยเอาล่ะก็สำรวจกันมาสักพักแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าตัวเกมจะไม่มี quest นะคะ หรือบอกว่าให้เราทำอะไรนะแอดมินเลยจะพอแค่นี้ค่ะ แต่ว่าพวกกราฟิกอะไรอะหรือว่าการขับรถสำรวจต่างๆถือว่าสนุกอยู่นะคะ ใครที่อยากลองสามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ ก็รีวิวนะคะก็จะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ